จางเหมี่ยน นางเอกคู่บุญของโจวซิงฉือและอู่มงตะที่เล่นด้วยกันเกิน 10 เรื่องค่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นสามประสานของยุคสมัย เพราะหนังที่ทั้ง 3 คนเล่นด้วยกันยังไงก็ทำเงินได้แน่ๆ จางเหมี่ยนรับบทนางเอกเรื่องแรกในสามสีซ่าซิงซิง The Romancing Star 1987 ของผู้กำกับหวังจิง แต่ที่ทำให้เธอแจ้งเกิดอย่างสั่นสะเทือนเกาะฮ่องกงคือ บทคนรักของโคเซียนเก้าจิ้ง ในคนตัดคน 1989 และหลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นนางเอกของอาซิงแทบทันที ในเรื่องคนตัดเซียน 1990 และผูกขาดบทนางเอกของอาซิงไปอีกเป็น 10 เรื่อง กระทั่งปี 1995 เป็นจุดพลิกผันครั้งใหญ่ เธอตัดสินใจออกมาทำหนังเอง รวมถึงจับธุรกิจ แต่ก็ประสบความล้มเหลวจนสูญเงินไปไม่น้อยค่ะ ปัจจุบันจางเหมียนอายุ 58 ปีแล้ว แต่บอกเลยว่ายังสวยเป๊ะอยู่เลยนะ เธอใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ด้วยการออกท่องเที่ยว และมีแฟนหนุ่มชื่อชีชงแฟนคอยดูแลหัวใจจ้า เจิงขัวเฉียน ฉายา